สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วิชาเสน่ห์ดอกดิน เชื่อว่าหลายท่านที่ศึกษาชื่นชอบเลขยันต์คาถาอาคม ย่อมรู้จักวิชานี้กันมาบ้างแล้ว วิชาเสน่ห์หลายวิชาในบ้านเราได้รับอิทธิพลมาจากนักแสดงการละเล่นพื้นบ้าน ด้วยนักแสดงการละเล่นพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นลำตัด หมอลำ ลิเก โนรา นักแสดงหลายคณะมักจะมีมนต์คาถาเพื่อใช้สำหรับสะกดคนดู สะกดผู้ชม มนต์คาถาที่ใช้สำหรับสะกดผู้ชมนั้น หลายคนอาจจะเรียกว่าคาถาเสน่ห์ แต่ในทางไสยเวทคาถาอาคม เราจัดอยู่ในกลุ่มคาถาสะกดก็คือ สะกดให้งงงวย วิชานี้คือการใช้มนต์ให้ผู้นั้น เสมือนเข้าสู่ภวังค์หลงไหล เคลิบเคลิ้ม ตรึงจิตตรึงใจให้หลงไหลไปกับสิ่งที่ผู้สะกดต้องการ วิชาจำพวกนี้มักนิยมใช้สำหรับนักแสดง หรือนักเลงชู้สาวสมัยก่อน เช่นวิชางงงวย วิชาเสน่ห์ขุนแผน วิชาช้างผสมโขลง วิชาลือชา วิชาละลวย วิชาหน้าทองเป็นต้น ประวัติความเป็นมาของวิชาเสน่ห์ดอกดิน คือวิชาที่สืบทอดมาจากนักแสดง ที่มีชื่อว่านายดอกดินเสือสง่า ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ 6 มีคณะลิเกคณะหนึ่ง มีชื่อเสียงดังมาก เป็นที่เลื่องลือกันว่าหากคณะลิเกของนายดอกดินไปแสดงที่ใด ผู้คนจะติดตามแล้วก็ไปรอชมกันมืดฟ้ามัวดิน ในยุคนั้นหากลิเกคณะใดตั้งแสดงอยู่ เมื่อรู้ว่าคณะของนายดอกดินมาแสดง คณะลิเกโรงอื่นจะหยุดแสดงทันที เพราะว่าไม่กล้าประชันด้วย เป็นที่ร่ำลือกันว่า นายดอกดินมีวิชาเสน่ห์เมตตามหานิยมชั้นสูง สำเร็จวิชานั้นลือชาหรือวิชางงงวย และอีกวิชาหนึ่งของนายดอกดินก็คือวิชาหน้าทอง โดยปกติแล้วก่อนขึ้นแสดง นักแสดงจะต้องไหว้ครู แล้วก็เสกแป้งเสกหน้า ด้วยมนต์เสน่ห์เมตตาตามแบบวิธีของตนที่ร่ำเรียนมา นายดอกดินก็เช่นกัน จะมีมนต์เสน่ห์ตรึงใจคน ทันทีที่ออกหน้าเวที ผู้คนจะเงียบกริบ รอฟังเสียงร้องแหล่ลิเกของนายดอกดิน ดังมีเรื่องเล่าลือกันว่า แม้เด็กที่ร้องไห้ เมื่อได้ยินเสียงร้องลิเกของนายดอกดิน ยังต้องหยุดร้องหันไปสนใจเสียงนั้นแทน ชื่อเสียงของนายดอกดินนั้นล่ำลือกระจายไปไกล จนมีคนมากมายขอฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนการแสดงลิเก แล้วก็มีผู้ขอเรียนมนต์คาถาเสน่ห์มหานิยม จนได้รับการเรียกขานว่าครูดอกดิน ต่อมาท่านได้รับการยกย่องให้เป็นบรมครูลิเกท่านหนึ่ง และก็เป็นบรมครูวิชาเสน่ห์มหานิยมด้วย ปัจจุบันวิชาเสน่ห์ดอกดินนั้นมีมากมายหลายสาย บางสายเป็นเพียงวิชามนต์คาถาและอักขระตัวนะ บางสายก็มีการลบผงประกอบร่วมด้วย แต่สายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือสายตัวนะพอ ซึ่งมีการลบถมผงประกอบร่วมด้วย เล่ากันว่านายดอกดินมีคาถาอยู่บทหนึ่งศักดิ์สิทธิ์นัก ตัวนายดอกดินใช้ในเวลาออกแสดงลิเก หญิงสาวคนใดถ้าได้สบตากับนายดอกดิน จะพากันหลงไหลใฝ่ฝันถึงนายดอกดินทุกรายไป เพ้อถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว คาถาบทนี้ได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้ที่เคยติดตามนายดอกดินไปเล่นลิเกบ่อยๆ ในฐานะตัวเสนา และนายดอกดินได้มอบคาถาให้แกมาดังนี้ ชื่อว่าคาถาเมตตาสบเนตร โอมพระเนตรทั้งสองเป็นบ่วงคล้องต้องตานาง ชิวหะวาจังปิยังมะมะ ใครก็ตามหากจะนำมนต์คาถานี้ไปใช้ ต้องตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับนายดอกดินเสือสง่าด้วย คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ใครใช้ได้ผลอย่างไรบ้าง ก็ลองนำมาเล่าสู่กันฟังดูนะคะ จบคลิปในวันนี้แล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ